On three, two, one.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะใหม่ก็มีความภูมิใจมาเสนอมาก ว่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่เวล่าค่ะ เวล่านะคะเป็นร้านสลัดบาร์นะคะ แต่ที่มีรสชาติสไตล์คนไทย แล้วก็อาหารเนี่ยบอกเลยว่า healthy แต่อร่อยค่ะ เวล่านะคะก็เป็นหนึ่งในธุรกิจนะคะที่มายเคยทำก่อนที่จะมาเป็น Realtor ค่ะ เวล่าเนี่ยก็มาจากคำว่าเวลาคำว่าเวลาเนี่ยมันสำคัญมากค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีเวลามากมีเวลาน้อยนะคะ แต่เรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก อยากให้ทุกคนเนี่ยกินดีอยู่ดีจะได้มีเวลาที่ดีๆ ในชีวิตนี้นะคะ ก็เลยทำร้านสลัดที่มีรสชาติแบบไทยๆขึ้นมาค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นวันที่เราได้เปิดสาขาสองกันแล้วค่ะ คือตอนนั้นนะคะเราเรียนมหาลัยเนาะแล้วตอนนั้นมายกับคุณแม่เนี่ยทำข้าวกล่องขายค่ะ มีความสุขมากมันทำแบบเยอะมากๆเลยค่ะ ก็เลยรู้จักเพื่อนๆเยอะในมหาลัยนะคะ ที่เป็นคนไทยด้วยกัน เสร็จแล้วเนี่ยเราอยากเปิดร้านอาหารนะคะ ก็เลยมานั่งคุยกัน จากนั้นเนี่ยหลังจากที่เขาเรียนจบเนี่ยเราก็ได้เริ่มมาทำโปรเจกต์นี้กันจริง ๆ ค่ะ ร้านเวล่าเนี่ยนะคะ ก็มันเป็น passion เนาะที่เราเริ่มมาตั้งแต่เราเด็กๆอะ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากกินอาหารไทย แต่ว่าอยากให้มัน healthy เราก็เปิดสำเร็จที่ North Vancouver ค่ะ อยู่ที่ Lonsdale Quay นะคะ เป็นสาขาแรก แล้วตอนนี้ก็อยู่ตัวแล้วนะคะ ตอนที่เราทำสาขาแรกกันนะคะ เป็นช่วงเวลาที่สนุกมาก เพราะว่าเราได้ทำทุกอย่างจริง hands on ไม่ว่าตั้งแต่
หา location เจรจาเรื่องที่สัญญา supply chain supply equipment เข้ามาในร้านต้องรบต้องลีกับคนที่ขายอุปกรณ์มือสองนะคะมันก็ไม่ยอมรับโทรศัพท์เราแบกช็อปเพราะว่าช้อปปิ้งตลอดเวลานะคะกลายเป็นนักช็อปตัวยงนะคะรู้คนเดียวว่า ผักกะหล่ำที่ไหนจะถูกที่สุดต้องซอที่ไหน
Four point five pounds per packet, six hundred leaf per pound, point one two cents per leaf. Too expensive.
ตอนที่ทำสมูทตี้เริ่มแรกนะคะ คือบอกว่าเลยว่าทำไม่เป็นเลย ไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามันต้องปั่นยังไงทำยังไงนะคะ แต่ว่ามีความเชื่อค่ะว่าฉันทำได้ เพราะฉะนั้นเราต้องทำได้ค่ะเราก็เริ่มทำ research เลยนะคะ แล้วก็ปั่นแบบเยอะมากแล้วแบบไล่ให้คนอื่นชิมนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเพื่อนยังมาล้อเล่นอยู่เลยบอกว่าตอนนั้นน่ะ you เอาอะไรให้มันกินมันรสชาติไม่โอเคเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังแบบยังขำอยู่เลย อันนี้อะไรคะนี่ piña colada อันนี้สูตรเราอันนี้บอกเลย อร่อยมากค่ะลูกค้าสั่งเยอะเลย กว่าจะมาถึงสมูทตี้ piña colada แก้วนี้ได้นะคะ บอกเลยว่ามะพร้าวหมดไปเป็นต้นอ่ะ อร่อยเหมือนเดิม perfect So good. เดี๋ยวเราจะมาทำ Green Curry Bowl กัน มาข้าวนะคะ เราก็จะใส่ผัก Spring Mix เราก็ใส่แครอทนิดนึง ใส่อันนี้นิดนึง อ่า Green Curry ของเรานะคะ เป็น gluten free นะคะ วีแกนค่ะ หอม อร่อย นี่เป็น pickle นะคะ สูตรนี้เราทำเองในร้านนะคะ มันจะตัดเลี่ยนได้แบบดีมาก มา นี่นะคะ ก็เป็นเหมือน build your own bowl เนาะ เราสามารถเลือกเราอยากกินอะไรอะไรเงี้ยใส่ได้เลย อันนี้นะคะ อร่อยมาก มันจะเพิ่มความกรอบให้กับสลัดของเรานะคะ มันเป็นอะไรที่ลงตัวสุดๆอันนี้ปิดยังไงคะเนี่ย ของใหม่นะคะ ใช้ไม่ค่อยเป็น เราใช้เป็นแต่ของเก่า บอกเลยว่า โอ้โห เนื้อนี่นะคะ นุ่มมาก นุ่มมาก เห็นอย่างนี้นะคะ แต่มันเป็นเครื่องที่เราทำด้วยด้วยเครื่องนี้นะคะ เครื่องนี้นะคะ แทบจะตัดไตขายไปไปซื้อเลยนะคะ ซื้อมา สามหมื่นห้าพัน เหรียญค่ะเพื่อน แต่มันทำได้หลายอย่างมากเลย มันแบบมันฉลาดมากเลยค่ะ มันทำคอลีฟลาเวอร์ทำเนื้ออบปิ้งแครอทหรือว่ามันหวาน เรากดทีเดียวตึ๊ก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 ทำสี่เมนูในเวลาเดียวกันได้เลยค่ะ มา มาชิมกัน อืมเนี่ยมันนุ่มมาก มันเครื่องมันดีไง อืม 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 ทาดาตอนนี้ก็อยู่กับเอิร์ธแล้วนะคะ
ครับ
ไมค์ก็ขอเวลาเอิร์ธมานะคะ สัมภาษณ์นิดนึง ตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้วค่ะ คิดว่าการตั้งสาขาสองขึ้นมาเนี่ย ต่างจากสาขาแรกที่เราบุกเบิกกันมายังไง
ต่างมาก เพราะว่าสาขาแรกเราอยู่เมือง North Van ใช่ไหมครับ พอมาอยู่เมือง Downtown restriction หรือว่า regulation ของเมืองนี้ก็จะยากกว่านิดนึง คือมันจะมีความยากหลาย ๆ เรื่องตั้งแต่สร้างร้านเรื่องคนหรือเรื่องพัฒนา process เราพยายามพัฒนาตลอดเพื่อให้มัน flow ดีขึ้น efficient ขึ้น คิดเมนูใหม่ ๆ มากขึ้น
อืม
แล้วก็ตอบโจทย์กับเอ่อที่ที่เราจะไปอยู่อะครับ
จุดเด่นของเวล่าตอนนี้คืออะไร
คือเราเป็นเน้นอาหารเพื่อสุขภาพ แต่สิ่งที่เราแตกต่างกับร้านอื่นก็คือว่าเราพยายามหาจุด balance ของคนให้เจอที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเจอร้านสุขภาพที่เน้นสุขภาพสุขภาพ
อืมใช่
ทำให้เขาจะลดรสชาติอาหารลง อาจจะจืด หรืออาจจะมีผักสดที่เยอะเกินไป เพราะฉะนั้นเรามาแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง ก็คือเรามาเพิ่มตัวเลือกรสชาติที่ balance หรือเราเพิ่มรสชาติความเป็นไทยขึ้นมาเพื่อไม่ให้เป็นแค่สลัดแบบน่าเบื่อน่าเบื่อธรรมดา แล้วคราวนี้เวลาเราอธิบายลูกค้าเนี่ยลูกค้าเขาสามารถ build เมนูเขาเองได้ ตั้งแต่เลือก base เลือก ingredients เลือกน้ำสลัด
สรุปเลยนะคะ มันก็คือเป็น bowl ที่รวมหลาย ๆ รสชาติเข้าด้วยกันทำให้คนกินแล้วเนี่ยไม่น่าเบื่อกินแล้วกินได้ทุกวัน แล้วก็ไม่ว่าจะสุขภาพจ๋าไม่สุขภาพจ๋าก็มากินร้านเราได้ เพราะคุณสามารถทำ
ใช่
bowl ได้ในแบบที่คุณชอบค่ะ ถ้ามีคนอยากมาลองชิม bowl แรกหรือสมูทตี้แรกเนี่ยอยากให้เขาลองชิมอะไรคะ
Bowl ที่เราขายดีที่สุดเป็นแกงเขียวหวาน แต่เราทำในเชิงเป็นซอสราดนะครับ เราจะเป็นดอกกระหล่ำย่างแยมย่างมีสลัดมาให้ข้างๆ แล้วเราก็ให้ลูกค้าสามารถเลือกเป็นสเต็กหรือไก่ หรือถ้าลูกค้าไหนที่กินมังสวิรัติเราก็จะมีฟลาเฟล chickpea เต้าหู้ อันนี้เป็นเมนูที่ขายดีมาก อีก bowl หนึ่งก็คือชูมามิ เป็น bowl ที่เป็นน้ำสลัดซอสญี่ปุ่นนะครับ เราคั่ว
อันนี้นะคนอาจจะชอบเนาะ
งาเองเราปั่นเองใช่
อืม
แล้วเราก็จะเสิร์ฟกับเห็ดสามชนิด แล้วก็มีผัก kale ที่เรานวดด้วยมือก่อนเพื่อให้มันนุ่ม แล้วเราก็จะ toss ทุกอย่างเข้าด้วยกัน ลูกค้าก็จะเลือกหน้าอะไรต่างๆ ได้ครับ
ส่วนสมูทตี้นะคะ ส่วนตัวเลยอะมายเป็นคนชอบช็อกโกแลตเนาะ เวลาเรากินสมูทตี้อะไรอย่างเงี้ย ก็จะอยากให้มันมีความแบบกรึบๆนิดนึง ก็จะแนะนำเป็นตัว Baby Monkey หรือ Papa Monkey นะคะ ตัว Baby กับ Papa เนี่ยต่างกันยังไง ก็คือว่าตัว Papa เนี่ยมันจะมีเวย์โปรตีนด้วยสำหรับคนที่แบบออกกำลังกายหรือว่าอยากให้มันรู้สึกอิ่มท้อง ก็จะแนะนำเป็นตัว Papa Monkey แต่ว่าถ้าเป็น Baby Monkey เนี่ยก็คืออารมณ์แบบหลังจากกินข้าวแล้วอยากให้ได้ของหวานแต่ว่า healthy นะคะมายชอบมากเป็นการส่วนตัวก็อยากให้เพื่อนๆลองชิมกันดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากมาลองชิมนะคะ ก็มาหาเราได้ที่สาขา
เก้าแปดศูนย์ Howe Street อยู่ใจกลาง
อือฮึ
Vancouver เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เดินมาได้เลยนะคะ ขึ้นรถไฟมาเดินมาได้เลยค่ะ
วันนี้เราก็มีมาแจกของกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนผ่านมาแถว downtown เราจะได้มา spin ตัว นี้นะคะ
Hola, what is your first name?
มาดูกันว่ามันจะได้อะไรพร้อมนะหนึ่งสองสาม
Uh, you're gonna basically and get free stuff out of it.
Yeah, free stuff.
Yeah.
Why not?
ได้ เย้สิบเปอร์เซ็นต์
Brand new opening.
off bowl นะคะ ถ้าวันนี้ใครเข้าไปซื้อก็จะได้ลดสิบเปอร์เซ็นต์
Where are we at?
ค่ะ
Uh, basically we're at Salad Bar.
You wanna spin?
Yeah. Uh, salad bar. We're just the first day open, grand opening today.
Buy one get one.
Yeah, salad bar, smoothies, vegan bowls.
ด้วย มีคนได้รางวัลค่ะ ไป
You can take that when you're done. Yeah, yeah. Thank you. Yeah.
มากินสลัดกันเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย